เราบริกรรมไม่ใช่เพื่อให้จิตดี ให้จิตมีความสุขให้จิตมีความสงบนะ เราบริกรรมเพื่อตัวเองเพื่อเตือนตัวเองไม่ให้เผลอเท่านั้นเองให้รู้สึกตัวบ่อยๆ เช่นเราบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธเนี่ย ไม่ได้มุ่งว่าบริกรรมเพื่อความสงบเพื่อความสุขเพื่อความดี แต่เราพุทโธพุทโธพุทโธนะแล้วใจเราหนีไป เราได้รู้ไหวๆเวลาหนีไปคิดเรื่องอื่นมันลืมพุทโธไปลืมคำบริกรรม มันจะได้รู้ขึ้นมาได้เร็วว่าหลงไปแล้วลืมไปแล้ว เรากลับมาพุทโธใหม่กลับมาบริกรรมใหม่ บริกรรมนี้ใช้คำอะไรก็ได้นะที่เราชอบ ไม่จำเป็นว่าต้องพุทโธหรอกคำไหนก็ได้ บริกรรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเอง บริกรรมไปแล้วจิตหนีไปคิดรู้ทัน บริกรรมแล้วจิตเป็นยังไงคอยรู้ทันไปเรื่อยๆ อย่างนั้นเรียกว่าบริกรรมเป็นนะ ถ้าบริกรรมเพื่อให้จิตนิ่งจิตสงบจิตดีจิตมีความสุขเรียกว่าบริกรรมไม่เป็น ไอ้นั่นเป็นการแทรกแซงจิต จิตไม่ดีทำให้ดีจิตไม่สุขทำให้สุขจิตไม่สงบทำให้สงบ อันนั้นได้แค่สมถะสมถะกรรมฐาน ที่เราจะฝึกเนี่ยสูงกว่านั้น เราจะฝึกรู้ทันจิตใจตัวเอง นะเราจะฝึกเพราะฉะนั้นเราบริกรรมไปพุทโธพุทโธ จิตมีความสุขรู้ว่ามีความสุขพุทโธพุทโธจิตมีความทุกข์รู้ว่ามีความทุกข์ บริกรรมไปจิตสงบรู้ว่าสงบบริกรรมไปจิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่าน บริกรรมแล้วรู้ทันจิตอย่างที่จิตเป็นไปเรื่อยๆนะ อย่างนั้นจะบริกรรมเป็น เราจะก้าวหน้าได้